เทวดาประจำตัวคุณนะคะกำลังสื่อสารอะไรกับคุณผ่านคลิปนี้เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เดี๋ยวจะเป็น Random สุ่มให้นะ ว้าว The World ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ อืมช่วงนี้น่าจะมีเรื่องราวดีๆ ข่าวดีเข้ามา Eight of Swords โดยเฉพาะในเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานชื่อเสียงนะคะ ความสำเร็จระดับใหญ่หรือว่าการเรียนการต่างประเทศนะคะ เออกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนหลายท่านนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจ มีเรื่องต้องวิเคราะห์ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าการวางแผนเกี่ยวกับการเดินทางโครงการงานอะไรต่างๆ นานา เนาะเหมือนเรารู้เป้าหมายอะว่ามันจะไปในทิศทางใดเนาะ Queen of Wands นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานเป็นพิเศษนะคะ อืม แล้วก็โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไพ่สำรับนี้ปังทุกครั้งที่เปิดนะคะ การงานของคุณกำลังจะราบรื่นนะคะ มันจะมันจะแบบว่า flow ขึ้นนะคะ จากที่แบบติดติดขัดขัดๆเนาะอืมแต่ The World นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานประจำตัวของคุณตอนนี้อ่ะมาดูว่าเทวดาประจำตัวของคุณนะคะกำลังแบบอยากจะเตือนอยากจะบอกอะไรคุณเนาะ มีเรื่องใดบ้างนะคะเดี๋ยวจะใช้ deck นี้ให้นะ ใช้ไพ่เยอะหน่อย ว้าว ชนะเลิศค่ะ ไพ่ออกมา ชนะเลิศนะคะ winner ไม่ว่าคุณจะทำอะไรช่วงเนี้ย จะเป็นช่วงที่แบบรุ่งเรืองปังมาก ๆนะคะ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งอ่าอันนี้มันบอกเสียพนัน ระวังอย่าเอาเงินไปทุ่มเทเกี่ยวกับการพนันนะคะ ช่วงเนี้ยดวงไม่หนุนในเรื่องของการเสี่ยงหรือการพนันเด็ดขาดเลี่ยงได้เป็นเลี่ยงนะสามใบพอ อ่ะ เวลาพักนะคะ บางคนอาจจะทำงานหนักแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยทีเดียว ดังนั้นก็หาเวลาในเรื่องของการดูแลตัวเองพักผ่อนด้วยนะคะ เพราะหมอรู้สึกว่าคุณจะแบบ โฟกัสไปที่ความมุ่งมั่นตั้งใจ หลายคนก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะแบบเอออยากลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย ความสวยอะเนาะ <laughs> เอาละค่ะ ขอดูไฮไลท์หน่อยนะคะ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้นี้ขอสามใบพอ โอ้ยสุดยอด ความโชคดีในเรื่องของเงินกำลังกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต นะคะ จะมีชื่อเสียงนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือว่ามีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ เออ โชคลาภได้แต่ไม่ใช่จากการเสี่ยงนะคะ ถ้าจะได้ก็คือจะได้เอง ไม่ใช่จากการเสี่ยงหรือการเล่นพนันนะ บอกไปแล้วนะ อืม แต่การเงินของคุณจะเป็นเงินขาขึ้นนะคะ สุดยอดมาก ความมั่นคงหลายคนก็ในเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ แล้วก็ความมั่นคงหมูมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย ข่าวดีในเรื่องของคุณแม่การแต่งงานหรือหลายคนนะคะที่มีความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์คุณจะโชคดีมากๆนะคะ ถ้ามีใครสักคนเข้ามาก็จะเป็นคู่ที่สามารถพัฒนาถึงขั้นแต่งงานได้ แต่ในระยะเร็วๆเนี้ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะเหมือนคุณจะมีความสุข ความพึงพอใจกับที่อยู่ที่อาศัย แล้วก็ความมั่นคงทางการเงินนะคะ แล้วก็เงินก้อนที่คุณกำลังจะได้รับ มันเป็นความมั่นคง ถ้าเป็นงานก็เป็นชื่อเสียง ธุรกิจที่โด่งดังรุ่งๆเลยนะคะ สุดยอดมาก กดไลค์ กดแชร์ยืนยันดวงปังของคุณไปนะคะ เลิฟๆค่ะ